FinGamerStudio
ทำใจนำเสนอ
ฟินไคลแม็ก ตกไปดิ <laughs> กระเด็นกระเด็นตกเขา <laughs> skill แม่งห่า <laughs> เฮ้ยผิด เฮ้ย อะไรวะ นี่ ulti ครับ ulti โคตรว่า ถ้าเกิดมอนเยอะๆนี่แบบไม่ได้แดกอ่ะ นี่เราเอาความฮา เอาความฮา โอ้ย อะไรวะ เกิดดิ เกิด เกิด <laughs> ไม่ทันใช้ skill ตายเลย ไปด้วย ตาย กูตาย กูตาย เฮ้ย ไม่มีใครมาเลยดีกว่า วิ่งดีกว่า วิ่ง run run for your life เฮ้ย กูกด skill แล้วอะ เฮียกระตกชิบหาย
อย่าลืม Like และ subscribe นะครับ
ความเร็ว